ขณะเดียวกันกองทัพไทยคุณผู้ชมคะได้โพสต์ข้อความ ยู เอ็น ชี้กัมพูชาเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมไซเบอร์ที่ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะฟังแล้วดูน่ากลัวทีเดียวนะคะก็เป็นข้อความจากกองบัญชาการกองทัพไทยที่ลงใน เฟซบุ๊ก ว่ารายงานล่าสุดของหน่วยงานสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ชี้ชัดว่ากัมพูชากำลังกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์และการหลอกลวงระดับออนไลน์ระดับโลกด้วยค่ะนี่ไม่ใช่แค่ปัญหาระดับท้องถิ่นนะแต่เป็นวิกฤตร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อทุกคนทั่วโลกที่มีการเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์สเตรทไทม์ชี้เห็นถึงความรุนแรงและขอบเขตของปัญหาที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วกลุ่มอาชญากรเหล่านี้มักใช้กัมพูชาเป็นฐานปฏิบัติการในการหลอกลวงเหยื่อจากหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นการหลอกลงทุนหลอกให้รักหลอกด้านการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายไปจนถึงการบังคับใช้แรงงานในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าการค้ามนุษย์เพื่อการหลอกลวงทางไซเบอร์ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ